ตอนสายๆครับ แดดเริ่มร้อนแล้วเราก็มาหางานในร่มทำกันหน่อยนะครับ ก็จะมาใส่ปุ๋ยอันนี้ใส่ไปหน่อยนึงแล้วครับ ปุ๋ยก็จะเป็นนี่ครับ เป็นขี้วัวหมักของเรานะครับ สูตรเราเองเลย แล้วก็จะมาใส่ต้นไม้และใส่ผักที่เราปลูกเอาไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นคะน้านะครับ ต้นคะน้าโดนจู่โจมแล้วนิดนึง <laughs> เราปลูกไว้เยอะครับ ปลูกไว้หลายเข่งครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นปลูกไว้แต่เข่งของต้นพับช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ปลูกไว้นี่เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ผมเพาะเมล็ดขึ้นมาเอง ซื้อผลเขามาทานแล้วก็เอาเมล็ดเพาะไว้นะครับ จะไว้เสียบยอดต่อไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้วครับ อันนี้หยอดคะน้ากับผักบุ้งไว้ครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้หยอดคะน้ากับมะเขือเทศไว้ครับ นี่อันนี้ผักบุ้งเราเริ่มงามแล้วนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่งอกเลย อันนี้ผักบุ้งครับ อีกสักพักน่าจะได้กินแล้วล่ะ อันนี้เป็นต้นมะลินะครับมะลิครับ ผมเพาะเมล็ดเอาไว้เหมือนกันครับ ซื้อผลของมาทานแล้วก็เพาะเมล็ดเอาไว้นะครับ นะครับ ก็จะมีหลายอย่างอยู่เหมือนกันครับ อันนี้เป็นมะนาวครับ มะนาวผมชอบใบมันสวยดีก็เลยซื้อมาปลูกเอาไว้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นต้นพับช็อกโกแลตนั่นแหละครับ ต้นนี้ออกหลายคลิปแล้วครับ ผมชอบมากเลย เป็นต้นที่ผมเสียบยอดเองเลยนะครับ ต้นนี้ภูมิใจมากเลยนะครับ เพราะเสียบติดต้นแรกเลย แล้วเขาก็ติดดอกแล้วด้วยครับนี่ เรามาลุ้นกันครับว่าจะเป็นผลให้ได้กินไหมครับ ได้กินหรือเปล่าผมชอบมากนะพับช็อกโกแลตนี่ ซื้อมากินแล้วติดใจ ซื้อพันธุ์มาปลูก ซื้อพันธุ์มาปลูกแล้วมาหัดเสียบขยายไว้เองเลยครับ ครับก็จะมีหลายๆอย่างครับ ประสบความสำเร็จบ้าง ไม่ประสบความสำเร็จบ้างก็ว่ากันไปครับ อันนี้เสียบยอดไว้ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ อันนี้ก็เป็นเซียนท้อนะครับ เซียนท้อก็มีหลายหลายพันธุ์อยู่ครับ อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ซาลาเปาถ้าจำไม่ผิด ตัวนี้เขาเริ่มออกดอกกันนะครับนี่ นี่ครับเขาเริ่มออกดอกแล้ว อันนี้ผมทดลองนะครับ ผมทดลองอยู่ในขั้นทดลองอยู่นะครับว่า ปลูกที่ตำบลพุคำจานอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีของเราเนี่ย จะติดผลจะได้กินผลหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเซียนท้อลักบี้นะครับเซียนท้อทรงลักบี้ ที่ผมเอายอดไปเสียบนั่นแหละครับ อันนี้เขาเริ่มติดดอกแล้วนะครับนี่ เริ่มติดดอกแล้ว อันนี้ผมทดลองตอนกิ่งไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะออกรากหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันทดลองอยู่ครับ อันนี้เป็นชมพู่ด่างครับ ชมพู่ด่าง สวยงามเลย อันนี้เป็นแอปเปิลครับ ต้นแอปเปิล นี่ซื้อมาปลูกไว้ครับ ยังไม่ได้กินลูกเลย แต่มันก็โตดีนะครับ ผมชอบสวยดี อันนี้ก็เป็นพับช็อกโกแลตต้นครับ เสียบยอดไปแล้ว วันนี้พอเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยว จะมารีวิวจะมาเล่าอะไรให้ดูกันอีกครับ หลายๆอย่าง